สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาแปลงข้อมูลเรดาร์เป็น GIS นะคะ ด้วยโปรแกรม WCT นะคะ ต่อไปก็จะไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรม ที่ NOAA ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น NOAA อีกตัวหนึ่งที่เป็น NCEI นะคะ คลิกตรงนี้ มันก็จะขึ้นตรงดาวน์โหลดตรงนี้มาให้แล้วนะคะ ตรง Water and Cry ทุกคิดตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับของใครที่เป็น Windows หรือว่า MacBook อะไรต่างๆ ก่อนอื่นเรา พอเรากดดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมคะ มันต้องติดตั้งตัว Java ด้วยนะคะ เพราะว่า ได้ไปเปิดดูแล้วมันเปิดไม่ได้ถ้าเราไม่ติดตั้งตัวนี้ ตัว Java ต้องติดตั้งด้วยนะคะ แล้วก็มาลองเปิด WCT ดู ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป นี่มันก็จะเด้งขึ้นมา หน้าตาตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็มาเลือก ไฟล์ข้อมูลที่เก็บไว้นะคะ นี่ ใครเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนก็เก็บไว้ตรงนั้น เราจะเลือกข้อมูลของ พายุวิภาของจังหวัดเชียงรายนะคะ คือตัวนี้ Open เข้ามาเลย นี่ ก็จะเจอหน้าต่างนี้ ก็จะเป็นหน้าต่างData Selector ขึ้นมา จากนั้นลองกดที่ไฟล์แรก แล้วก็กดโหลดตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้น ตัวพายุเข้ามา มันไม่สามารถจะเก็บได้เราต้องเอาไว้แบบ นี้ นี่ ก็จะขึ้นหน้า Radial Property เข้ามาให้เรานะคะ เราก็ลองเลือก Moment ตรงนี้เป็น Total Reflectivity ดู กดคลิก ที่มุมยกหนึ่งนะคะ นี่ ตรงนี้แล้วก็กดโหลด ก็จะขึ้น หน้าตาพายุ ขึ้นมาให้เราเห็น แล้วก็มาลองเลือกตัว Rho S V R S ดู แล้วก็กดโหลดที่มุมยกหนึ่งนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายมุมยกเลยนะคะ นี่ อันนี้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Radial Velocity ตัวนี้ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ลองเป็นมุมยกที่ 2.3 เดี๋ยวเรากลับไปที่ Total Reflectivity DC แล้วเปลี่ยนเป็นมุมยก 2.3 ตรงนี้ พายุก็จะ เปลี่ยนรูปทรงไปแต่ละมุมยกนะคะ ค่าฝั่งนี้ก็เป็นค่า legend ของค่า คำอธิบายของ DBC นะคะ ว่าแต่ละสีมันหมายความว่ายังไง ตั้งแต่เขียวๆตรงกลางๆ เราต้องเป็นสักหนึ่ง จะเห็นชัดๆ นี่ ตั้งแต่ตรงกลางๆก็ยังแบบว่า โอเค พายุยังไม่แรงมาก จนเริ่ม มาสีแดงๆส้มๆ จนเป็นสี แต่ว่ามันยังไม่มีสีม่วงนะ สีม่วงนี่คือแบบ หนักเลย ค่าติดลบก็ยังไม่มี เราสามารถเปิดแล้วเลือกเล่นได้เลยนะคะ ลองเล่นดูลองเปิดดูได้ แต่ตัวนี้จะเห็นสีไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นลีเดียดู ที่มุมยก 1.4 หน้าตา พายุก็จะ ประมาณนี้นี่มันเราสามารถขยับมันได้นะคะ โดยไปกดที่รูปมือตรงนี้ แล้วก็ขยับเลื่อนดูได้ โปรแกรมก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายกว่าตัว IDB นะคะ เพราะว่ามันสามารถขยับด้วยมือได้ เดี๋ยวเรามาแปลงกลับไปที่Total Reflectivity ที่มุมยกที่ 1 จากนั้นเราจะมาทำ Animation เราเลื่อนตรงนี้มาเปิด พอเรามาที่ตรงจะทำ Animation แล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Radial Property เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคลิกตรงนี้แล้วก็กด Animation นะคะ นี่ แล้วก็ โอ้ เดี๋ยวนะ เราต้องเลือกทั้งหมด เราจะเลือกข้อมูลทั้งหมด format ทั้งหมด แล้วก็กด animation แล้วกดโหลดตรงนี้แล้วกด start แล้วก็รอตัวโปรแกรม run สักครู่ นี่มันก็จะขยับไปทีละภาพ พอทำ animation เสร็จแล้วมันจะเห็น movement ของพายุนะคะ ภาพที่เห็นก็คือพายุวิภาที่ขึ้นทางตอนเหนือ ก็คือตรงเชียงรายนั่นเอง นี่ภาพก็จะขยับ แบบนี้เลย อ๋อ เดี๋ยวเราจะลอง เราจะ save all ไว้ที่เราเก็บข้อมูลไว้ ตั้งชื่อเป็น มาเก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็กด save ก็ yes มันก็จะถามว่าเราส่งออกไว้ตรงไหน นี่ภาพ ก็จะขึ้นมา ที่เราเก็บไว้ เดี๋ยวค่อยเลื่อนเป็นบันทึกเป็นโฟลเดอร์ดีๆ จากนั้นเราจะส่งออกรูปนะคะ ส่งออก shape file เดี๋ยวที่ตัวนี้ ก็มาที่ตรง export ตรงนี้ แล้วก็เลือก shape file เป็น polygon เลือกที่เก็บนะคะ เดี๋ยวเราเลือกที่เก็บก่อน ที่เก็บ ตรงนี้เช่นเดิมแล้วก็ open จากนั้นก็กด next นะคะ นี่ตรงนี้เป็น movement ตรงนี้เราจะเลือกเป็นตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าขอเลือกเป็น total reflectivity ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเปิดตรงนี้แหละ ที่มุมยกที่1นะคะ เราก็กด next next ไปเรื่อยๆเลย นี่มันก็จะตรวจสอบ next ตรงหน้า progress ตรงนี้ นี่ก็จะมี select format output select variable select spatial extent select value filter แล้วก็ export format option แล้วมาตรง next ตรงนี้ก็เป็น review แล้วก็เป็น processing progress ตรงนี้กำลังส่งออก มันก็จะส่งออกไปทีละภาพ มันมีทั้งหมด 9 ภาพ จากมันมาถึงหน้า summary แล้วก็กด done ได้เลย แล้วเราไปเปิดตัว QGIS ไว้เลยนะคะ ก็ไปที่เราเก็บไฟล์ไว้ เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว อ๋อ นี่ตัวนี้ เรากด โอเคไปก่อน กด zoom to layer ดู นี่มันจะยังไม่เป็น อันนี้เราต้องมาค่าพิกัด อยู่ที่ต้องมาเปลี่ยนเป็น WGS 84 แล้วก็ apply โอเค จากนั้นเราก็จะคลิก ดับเบิลคลิก แล้วก็คลิกขวานะคะ property แล้วมาที่ symbology ตรงนี้ เรามาเปลี่ยนเป็น symbology เป็น graduate นะคะ ตรงนี้ จากนั้นไปที่แถบ value เลือก value เนื่องจากเป็นค่า DVC เดี๋ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเลือกสีตรงนี้ก่อน เอา classes เป็น 5 ชั้นนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน ถ้าเราอยากสลับให้คลิกขวาตรงแถบนะคะ แล้วก็กด invert นี่มันก็จะสลับให้อย่างนี้ นี่มี random มี invert เดี๋ยวเราขอเลือกสีนี้แล้วกัน เริ่มจากเหลือง แล้วก็ลอง classify ตรงนี้ดูก่อน นี่ก็จะขึ้นมาเป็น 5 สีอย่างนี้ จากนั้นลอง apply ดู มันอาจจะยังเข้มๆเดี๋ยว ซูมเข้าไปดู นี่ สีที่เราเลือกมา มันจะเข้มไปหน่อย ตรงนี้ก็คือศูนย์กลางของพายุตรงเรดาร์ พอสีมันทึบใช่ไหมคะ แล้วพอ จากตัวนี้มันก็จะแบบว่า เส้นขอบมัน เนี่ย พอเราซูมเข้ามาเราจะเห็นเส้นขอบเป็นสีดำอย่างเงี้ย พอเอาภาพซูมออกซูมออกมันก็จะ เห็นเป็นสีดำทั้งหมด เราต้องแก้ไขนิดนึง ก็ไปที่ property ที่เดิม แล้วก็มาตรงนี้เป็นสี กดคลิก ดับเบิลคลิก แล้วก็ กดเลือกตรง simplify ตรงนี้ แล้วก็กดตรง stroke style stroke style เป็น no pen นะคะ แล้วก็กดโอเค เดี๋ยวขอดู แล้วก็กด apply ดู จะเห็นได้ว่าสีเหลืองเริ่มชัดเจนขึ้น เพราะว่าเราเอาขอบสีดำออกนี่ เห็นไหม มันก็จะแตกต่าง มันก็จะเห็นได้ชัดเมื่อ พอซูมออกมาไกลๆ เราก็จะทำการแก้ไขทุกสีเลย จากนั้นก็กด apply นี่ ข้อมูลที่เราเอาออกก็จะ เห็นได้ชัดนะคะ จะได้ข้อมูลที่นำไปวิเคราะห์ มันจะ ได้ดีกว่าที่ไม่เอาเส้นออกนะคะ เราเลือกสีตามใจได้เลยนะคะ จากนั้นลองมาเปิด attribute ดู ก็คือตาราง attribute ตรงนี้ ก็จะ มีค่า value ตรงนี้ ค่า value ก็คือค่า dBc นะคะ นี่ แถวนี้ ค่า value จากนั้นค่า high rail ตรงนี้ ก็จะเป็นความสูงจากพื้นโลก ส่วน high ASL ตรงนี้ก็จะเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ นี่ ก็จะได้ ข้อมูลประมาณนี้ ลองเอามาเล่นดูนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ